สดาทรงกินยาพารา2 เม็ด กินยาแก้ไข้ นิมนต์ลุกแถวต่อไปนะครับ แต่ว่าก็มีนะครับฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า ตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าพวกเรามียาเยอะนะครับไม่ต้องห่วง บางองค์ไม่มีอะไรแล้วครับแบกแต่ยา จนจะเมายาแล้ว ไข้ไม่ไข้กินไว้ก่อน นิมนต์แถวต่อไปลุกเลยครับ มาด้วยใจไปด้วยธรรม ช่วงเวลาสั้นๆนะครับแค่ไม่กี่วัน ถ้าเปรียบเทียบกับปีหนึ่งแค่เดือนกว่าๆถ้าเปรียบเทียบกับ10 ปี ตลอดชีวิตเราเนี่ย แค่ช่วงเวลาที่เราได้มาผ่าน สุขผ่านทุกข์ คนจะเอาบันทึกตำนานอนุสรณ์สถานตำนานธุดงค์ ไปบันทึกไว้ เวลาต่อไปท่านได้ไปกราบท่านได้ไปเที่ยวไปชมวัดท่านก็ไปเดินดู ว่ารูปตนเองอยู่ตรงไหน เผื่อท่านอยู่ได้แก่ๆเฒ่าๆท่านไปก็โอ้นี่สมัยหลวงปู่ไปเดินธุดงค์กับท่านพระครูโอภาส กับท่านพระอาจารย์จรัญ กับครูบาอาจารย์หลายรูปนี่รูปท่านพระครูโอภาสนี่เห็นไหมนี่เคี้ยวหมากนี่ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว ยังไงอยู่